ดี๋ยววันนี้จะมาสอนพับรถกระดาษตัวแรงของพี่แม็กวิ่ง ห้าร้อยแปดสิบเซนติเมตรมาดูกัน
คลิปนี้นะครับผมเราก็จะสอนกันไปแบบช้าๆนะทุกคนให้ทุกคนหยิบกระดาษมาพับตามได้เลยครับผมง่ายๆเลยมีกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับผมแล้วก็พับมาครึ่งหน้ากลางนะครับผมแล้วเราก็รีดนะครับผมแล้วก็ดึงจากหัวมาแล้วก็พับอีกนะครับผมแล้วก็รีดแล้วก็ดึงจากซ้ายมาพับอีกนะครับผมแล้วเราก็รีดนะครับผมให้มันตรงกันนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ออกแล้วก็พลิกเข้านะครับผมก็ประมาณนี้รีดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็พลิกซ้ายขวาแล้วก็รีดนะครับผมเพื่อที่จะให้มันพับง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมเราก็แหย่นิ้วลงไปนะครับแล้วเราก็รีดนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นหัวรถของเรานั่นเองครับทุกคนจากนั้นเราก็พับทางด้านขวาลงมานะครับผมให้อยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายก็ให้อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับผมนี่หัวรถของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับผมจากนั้นเราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งมานะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นท้ายรถนั่นเองครับทุกคนพับง่ายๆครับผมพับเหมือนตอนแรกเลยนะครับผมไม่มีอะไรยากครับผมนี่ทุกคนแต่ส่วนท้ายรถนะครับผมเราจะไม่พับลงมาตรงจุดศูนย์กลางนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เรามาพับข้างๆนะครับผมให้มันเท่ากันทั้งสองข้างครับผมนี่ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็พับไปข้างหน้านะครับผมปุ๊บหนึ่งทีนะครับผม